สูงท่วมบ้านพี่น้อง ใกล้ทะเลมันแดดร้อนนะพี่น้องเนาะก็คล้ายๆบ้านเฮาล่ะ งามหลายๆจ้ะ
จ้าหลังจากมื้อนี้ได้ไปเที่ยวทะเลมาเบิดมื้อเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ นอนตากแดดตากลมกินลมชมวิวไปอยู่เบิดมื้อค่ะ ขากลับว่าจะไปแวะซื้อของซื้อกับข้าวจักหน่อยค่ะบ่ว่าบ่มีหยังกินแล้วเนาะค่ะอยู่บ้านเนาะ มื้อนี้จั่งไปแวะตลาดนำกันว่าสิได้หยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ จ้าเข้ามาข้างในสะดุดตาต้นบักพริกค่ะ ดกดกต้นน้อยๆ Ammy ก็เลยสอยมาต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปหาเลาะซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่อยู่หลายอย่างจ้ะ เนาะ มาฮอดขนมหวาน Ammy ขาดบ่ได้จ้ะ มายามใดก็ซื้อเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยจัดไปอีกชิ้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หลังจากนี้ว่าจะไปกินไอติมค่ะ ฮอดแล้วค่ะ Ammy เลือกกินรสพิสตาชิโอเนาะค่ะ ก็คือสีเขียวนี่เนาะจ้ะเนาะ
มากินไอติมกันจ้ะบัดนี้ แซ่บจ้ะ
จ้าตอนนี้เบิดไปหนึ่งถ้วย จัดเพิ่มอีกหนึ่งค่ะ
จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เฮาก็กำลังกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ กลับมาจากห้างแล้ว จังไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่า Ammy ได้หยังแน่เนาะจ้ะเนาะ
จ้ากำลังจะถึงบ้านค่ะ กะพามาชมบรรยากาศข้างทางแหน่จักหน่อยค่ะ บ่ทันได้มืดคักค่ะฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะยามร้อนเนาะค่ะค่ำช้าค่ะ แต่ว่ายามหนาวนี่โอ้ย4 โมงแลง5 โมงแลงมืดตึ๊ดตือเนาะค่ะเนาะ ความแตกต่างของบ้านเฮากับต่างแดนค่ะ มันต่างกันหลายจ้ะ จ้าเพื่อนๆตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งจ้ะพี่น้องว่า Ammy ได้หยังแน่ เต็มอยู่ค่ะมีแต่แนวกินค่ะมื้อนี้ ไปห้างมาค่ะพี่น้อง อันดับแรกลูกรักของ Ammy เนาะค่ะเนาะ โอ้ยนี่ภูมิใจหลาย ได้บักพริกนี่หาวใส่เลยพี่น้อง อันนี้มากินกับแหนมนี่คือสีแสบนะพี่น้องเนาะกำลังเขียวๆอยู่โอ้ย บ่รู้เผ็ดหรือว่าเผ็ดบ่ทันซิมค่ะพี่น้อง แต่ว่าลนแล้วเม็ดนึงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ลองซิมอยู่พี่น้องต้องไปล้างซะก่อน นี่แหละค่ะ และที่สำคัญได้ขนมหวานพี่น้อง ขนมหวานกะมื้อนี้อยากกิน บุฟเฟ่ค่ะ อยากกินหมูกระทะก็เลยซื้อเนื้อซื้อหยังมาเฮ็ดกิน แชมปิญองค่ะ น้ำมันนี้ก็เป็นขนมเนาะ แล้วก็อีกอย่างอีกพวกเนื้อค่ะพี่น้อง เป็นหมูสามชั้นเป็น สันคอหมูเนาะค่ะเนาะอันที่ห่อนี่สั่งเพิ่นพิเศษแบบว่าหั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะจ๊ะเนาะ มาแบบรวดเร็วจ้ะพี่น้อง ทูน่ากระป๋องค่ะ มันลดก็เลยซื้อ นี่เดี๋ยวเมียฝรั่งไปยามใดก็หาแต่เศษไก่พี่น้อง เอามาเฮ็ดน้ำซุปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะต้มไว้ 1.79 เซนต์นะคะเนาะ นี่แหละค่ะ Ammy มักซื้อจังซี่มาเฮ็ดน้ำซุปเนาะค่ะเนาะมันจังประหยัดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งอีก อันนี้เป็นเนื้ออกไก่เนาะเป็นเนื้อไก่งวงค่ะพี่น้อง เนื้อไก่งวง ซื้อมาหลายก็เอาไว้แช่แข็งพร้อมพี่น้อง อันนี้สามีสิกินมื้อแลงค่ะ แฮมเบอร์เกอร์เพิ่นว่า โอ้ยเนื้อข่อยทับกัน อันนี้เนื้อหมูค่ะพี่น้อง8 ยูโรนะคะเนาะบ่แม่นหมูค่ะ เป็นเนื้องัวค่ะ เนื้อวัวเนาะค่ะเนาะเนื้อแดง อันนี้เป็นอีหยังก็3 ยูโรกว่า เป็น เอิ้นบ่ถูก ไปไวๆพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแฮมของสามีเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งของ Ammy จ้ะพี่น้อง กุ้งนึ่งเรียบร้อยค่ะพร้อมกินเนาะ อันนี้ก็5 ยูโร521และที่สำคัญตับหมูพี่น้อง ตับหมูนี่ กินเนื้อย่างมื้อแลง นี่พร้อมเป็นเนื้อค่ะ อันนี้ก็เนื้ออีก เนื้อสไลด์ อันนี้มากินเนื้อย่าง 4.51 เนาะค่ะเนาะ ขนมปังค่ะขาดบ่ได้ เพิ่นสิกินขนมปังมื้อแลง แล้วก็น้ำเครื่องดื่มค่ะพี่น้อง2 ขวดนะจ๊ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ยแม่น ไปตลาดเทื่อนึงก็หอบขนข้าวของมานี่แหละค่ะสิได้จัดเข้า ตู้เย็นบัดนี้ละพี่น้องเนาะ แล้วก็แยกย้ายไปเฮ็ดกับข้าวจะมากินเนื้อย่างนำกันเนาะค่ะ และที่สำคัญอันนี้ของสามีค่ะ เสื้อพงเสื้อผ้ายามลดราคาก็ไปซื้อมามื้อนี้ก็ได้ไปห้างใหญ่แหน่จักหน่อย อันนี้ของคุณปู่ค่ะภูมิใจหลาย ซื้อมาให้ปู่เนาะเพราะว่าเห็นปู่บ่มี ส่งไม้ส่งไม้ ใส่แต่ส่งเก่าพี่น้องก็เลยซื้อมาให้เพิ่นค่ะพี่น้องก็บ่แพงหรอกค่ะ เป็นเสื้อเนาะค่ะได้เสื้อตัวหนึงให้เพิ่นเพราะว่ามันฤดูร้อนเนาะ อยากให้เพิ่นได้ใส่นำก็บ่แพงพี่น้อง9 ยูโรเนาะพี่น้องเนาะมันลดราคาพี่น้อง ใส่ละเห็นป้ายเหลืองๆคุณว่าลดแล้วเหลือ9ยูโรหรือ10ยูโรเนาะ9.99ส่วนกางเกงค่ะพี่น้อง กางเกงค่ะ สีน้ำเงินค่ะพี่น้องมื้อนี้ ลดราคาคือกันจาก25ยูโรเนาะค่ะเนาะ เหลือ17ยูโรค่ะนี่แหละค่ะ ไปกะซื้อของเล็กๆน้อยๆมาให้เพิ่นพี่น้องพอให้เพิ่นมีแฮงเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะเบิ่งเฮาดีคือหยังนี่พี่น้องอะ นี่แหละค่ะของขวัญคุณปู่ค่ะ จ้าเพื่อนๆตอนนี้กะกำลังสิเฮ็ดเนื้อย่างเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งหม้อเรียบร้อยค่ะ แหกมานด้วย หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ของสามีค่ะ นี่ละ มื้อนี้ฟ้าวเฮ็ดค่ะพี่น้องบ่ได้หั่นฮอดเนื้อค่ะ แกะถุงมาแล้วก็ผู้ใดอยากจะหั่นแล้วก็จัดลงไปได้จ้ะ ส่วนเนื้อ Ammy ก็หมักจักหน่อยพี่น้อง หมักใส่ รสดีใส่ซอสหอยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มาได้อจ้ะเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง กินเนื้อย่างจ้ะมื้อนี้